คือเรื่องกับดักของการที่เราอาจจะติดนิสัยชอบโยนความผิดให้ผีไปซะหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ
ใช่ครับ เช่นเวลาเราโกรธก็บอกว่า โอ๊ย โดนผีความโกรธเล่นงาน หรือเวลามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ก็บอกว่าต้องไล่วิญญาณแห่งการแตกแยก การคิดแบบนี้บทความชี้ว่ามันอันตรายยังไงครับ
อันตรายอย่างยิ่งเลยค่ะ บทความมองว่าการโทษผีสำหรับทุกปัญหาและความบาป มันเป็นเหมือนทางลัดที่อันตรายในการปฏิเสธความรับผิดชอบส่วนตัวของเราเองค่ะ
ทางลัด
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะยอมรับตรงๆว่าฉันกำลังต่อสู้กับความบาปในเนื้อหนังของฉันเอง ในเรื่องนี้ เช่น ความโกรธ ความโลภ หรือราคะตัณหา เรากลับปัดความรับผิดชอบไปให้ผีที่เราอาจจะตั้งชื่อขึ้นมาเอง ซึ่งแนวคิดนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่พระคัมภีร์สอนอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ขัดแย้งยังไงครับ
ยากอบ 1:14 บอกว่า แต่ทุกคนก็ถูกล่อให้หลงเมื่อกิเลสของตัวเอง ล่อและชักนำ เห็นไหมคะ ต้นตอมาจากกิเลสของเราเอง ไม่ใช่ผีจากข้างนอกเสมอไป
อ๋อ กิเลสของเราเอง
ใช่ค่ะ หรือในกาลาเทีย 5 ก็ลิสต์รายการการงานของเนื้อหนังไว้เยอะแยะเลย เช่น การเป็นศัตรูกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การล่วงประเวณี สิ่งเหล่านี้มาจากธรรมชาติบาปเก่าที่ยังติดตัวเราอยู่ ซึ่งเราต้องต่อสู้กับมัน ไม่ใช่ว่ามีผีเฉพาะทางสิ่งอยู่ข้างในคอยบงการเราค่ะ
แล้วพอมองว่าต้นเหตุเป็นผี การแก้ปัญหาก็ผิดไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อเราวินิจฉัยสาเหตุผิด เราก็จะใช้วิธีแก้ที่ผิดตามไปด้วย แทนที่เราจะทำตามที่พระคัมภีร์แนะนำคือการตรึงเนื้อหนังพร้อมกับกิเลสตัณหาไว้ที่กางเขน คือปฏิเสธไม่ทำตามมัน หรือการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ โดยการใคร่ครวญความจริงของพระเจ้า
ครับ
เรากลับไปเสียเวลากับการพยายามขับไล่ สิ่งที่อาจจะไม่ได้อยู่ข้างในตัวเราตั้งแต่แรก ผลลัพธ์คือ เราอาจจะรู้สึกพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ แล้วก็หมดหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงค่ะ
เข้าใจเลยครับว่า การโทษผีอาจทำให้เราหลงประเด็นไปจากสนามรบที่แท้จริง คือการต่อสู้กับเนื้อหนังและกิเลสภายในตัวเราเองนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ